สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูต้นคูนม่วง คูนม่วงก็คือออกดอกสีม่วงนะครับ เป็นต้นไม้พันธุ์ มาจากประเทศแอฟริกานะครับ ออกดอกสีม่วงนะครับ ลักษณะของมันคือออกดอกเป็นช่อ นะครับ ความสูงของมันก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ เมตรนะครับ ผมก็เลยมาปลูกที่ไร่ไว้ประมาณ สามสี่ ต้น นี่ครับคูนม่วง ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ โตแล้วครับ คูนม่วงจะออกดอกประมาณปลูกประมาณสักสาม ปีไปแล้วนะที่จะออกดอกนี่ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาติดตัวแล้วครับเนี่ยคูนม่วง เป็นต้นไม้พันธุ์ มาจากประเทศแอฟริกานะครับ เนี่ยออกดอกสีม่วง นะครับ ระยะความสูงอย่างที่ผมบอกคือประมาณ สี่ถึง สิบ เมตรนะครับ ตอนนี้สูงอยู่ครับ ผมสูงมาแล้วเกือบเกือบสองเมตรแล้วครับ นี่ต้นที่หนึ่ง นะครับ ต้นโตอยู่ครับ ไม่ตายครับรอดนะครับ ผมบอกได้เลย นี่ครับ ติดพันธุ์มันแล้วครับ ผมปลูกไว้บนเนินเนี่ยครับ ข้างๆเนิน สูงประมาณสักสามเมตรจากพื้นข้างล่างนั่นต้นที่สอง นะครับ ออกดอกสีม่วงนะครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกแล้วผมจะมาถ่ายทำให้ชมดูอีกทีหนึ่ง นะในระบบของผมคือผมใส่น้ำหยดหน้าแล้งนะ เป็นต้นไม้พันธุ์มาจากแอฟริกานะ ผมก็ไม่รู้ว่าทนแล้งไม่ทนแล้ง ก็เลย ทดลองมาปลูกดูก่อน นี่ครับ ผมใส่ระบบน้ำหยดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ติดตัวได้ดีนะนี่นี่ต้นที่สอง นะสูงประมาณสักเมตรกว่านะครับ ติดตัวหมดแล้วครับ นะฮะ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ สายพันธุ์มันนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะแต่รู้มาจากประเทศแอฟริกา นะครับไปดูนะนะต้นที่ นะต้นที่สามต้นนั้นต้นสวยทรงพุ่มดี นะครับนะฮะสูงอยู่นะครับ นะฮะเป็นไม้สูงบอกเราประมาณสี่ถึงสิบเมตร นะครับ ก็ต้นอยู่ต้นใหญ่นะต้นใหญ่อยู่สูงอยู่ สวยอยู่นะครับ นะฮะ ใบ ใบก็เหมือนต้นใบคูเนี่ยครับนี่ฮะ ติดตัวดีนะครับ ผมบอกเลยนะแตกยอดอ่อนได้ดีนะโตดีนะครับ โตดีนะครับสายพันธุ์นี้นะมาปลูกในประเทศไทยได้ นะ ทนแล้งอยู่มั้งครับ น่าจะทนแล้งอยู่ครับ หน้าแล้งนี้ยังไม่มีการเหี่ยวเฉาได้ดีนะครับ หน้าฝนก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ คูนม่วง นะถ้าใครอยากจะปลูกก็ไปซื้อมาปลูกได้นะครับนะ ผมบอกได้เลยครับที่นี่แล้งแล้วก็ทนแล้งแต่ต้องใส่น้ำหยดนิดนึงนะครับ ผมก็ใส่น้ำหยดไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ผมปลูก นะได้เกือบปีที่สองแล้วครับนะผมปลูกมาแล้งกว่าแล้วครับ นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านเนี่ยคูนม่วง นะครับเดี๋ยวอีก ถ้าผ่านแล้งไปผมจะมาถ่ายดูว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน คูณม่วงครับ สวัสดีครับ